ปรับผิวคล้ำบริเวณที่ลับ เรียบเนียนขาวใส แชร์เก็บไว้เลย ห้า วิธีปรับผิวคล้ำ บริเวณที่ลับให้สาวๆมั่นใจ เรียบเนียนขาวใส กล้าใส่สั้นท้าแดด ช่วงหน้าร้อนแล้วมักเกิดอาการบิกินี่ก็อยากใส่ ขาสั้นก็ไม่อยากพลาด ไหนๆจะกระโปรงสั้นอีก แต่มีผิวคล้ำบริเวณระหว่างขาเนี่ยสิสุดท้ายก็ได้ใส่เสื้อผ้าปกปิดไปให้หมดเลย สีที่ไม่สม่ำเสมอบริเวณต้นขาและที่ลับ กลายเป็นประเด็นหลักที่ทำให้สาวๆเกิดความอาย แม้มันไม่เกี่ยวกับปัญหาทางการแพทย์ก็เถอะ รอยดำคล้ำบริเวณต้นขากับที่ลับ มาจากหลายสาเหตุ ส่วนใหญ่มักมาจากพันธุกรรม บางคนพื้นที่บริเวณนี้อาจจะคล้ำกว่าคนอื่นและสาเหตุอื่นอาจเกิดจากแสง ยู วี ที่เล่นงานเรา ทำให้เกิดโรคผิวหนังบางประเภทขึ้นมา หรืออาจจะเป็นการใส่ชุดชั้นในใยสังเคราะห์ อีกทั้งการโกนและการเสียดสีระหว่างต้นขา เมื่อเวลาเราใส่เสื้อผ้าคับแน่นเกินไป ก็ใช่อีกเหมือนกัน เหงื่อที่ออกมากเกินไปและการสะสมของเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็เป็นปัญหา ผิวบริเวณที่ลับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก ถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์ผิวขาว หรือสารฟอกขาวที่เต็มไปด้วยสารเคมี ไม่ใช่ว่าคุณห้ามใส่เสื้อผ้าแฟชั่นหน้าร้อน แต่คุณสามารถทำให้ผิวคล้ำหายไปได้ที่บ้านของคุณเอง โดยใช้ส่วนผสมจากในครัวนั่นแหละมีหลากหลายวิธีที่ง่ายและเป็นธรรมชาติที่จะปรับสภาพผิวที่เบาบางบริเวณนี้ได้ แต่ต้องใช้เวลาและมีความอดทนสูงเพื่อผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ ห้า วิธีปรับสภาพผิวบริเวณที่ลับ หนึ่ง ว่านหางจระเข้ วิธีทางธรรมชาติยอดนิยม เมื่อนำมาใช้ปรับสภาพให้ผิวสว่างขึ้นและรอยดำหายไปเพราะมันช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวฟื้นฟูอย่างเป็นธรรมชาติ วิธีทำ ขูดเจลจากใบว่านหางจระเข้และทาลงไป บริเวณที่ลับที่เป็นรอยดำ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออก ทำไปวันละครั้งเลย เพื่อผลลัพธ์ที่รวดเร็ว สอง น้ำมะนาว วิธีที่ทำให้ผิวกระจ่างขึ้นเพราะกรดจากวิตามินซีช่วยกำจัดเซลล์ที่ตายแล้วและฟื้นฟูสภาพผิว อย่างกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่อีกด้วย วิธีทำ หั่นมะนาวครึ่งลูก แล้วทาตรงบริเวณต้นขาด้านในเพียงสองนาทีเท่านั้น และทิ้งให้น้ำมะนาวเหลือบนผิวไว้ สิบถึงสิบห้า นาที ล้างออกด้วยน้ำอุ่น และนำมะนาวอีกครึ่งหนึ่งมาผสมกับโยเกิร์ต หนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้งครึ่งช้อนชา จากนั้นทาลงบนบริเวณที่ต้องการ ทิ้งไว้ สิบ นาทีจึงล้างออก มะนาวจะทำให้ผิวของคุณแห้ง ควรทาครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น คำเตือน ถ้าเกิดคุณเพิ่งกำจัดขนบริเวณที่ลับ ก็ไม่ควรใช้น้ำมะนาว เพราะจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ และห้ามให้ผิวบริเวณนี้โดนแดดเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากทำสูตรนี้ สาม น้ำแตงกวา วิตามินเอจากน้ำแตงกวาจะช่วยลดผิวคล้ำได้ รวมกับน้ำของมันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นและกระจ่างใส วิธีทำ คั้นน้ำแตงกวาครึ่งลูก ออกมาทาลงบริเวณผิวคล้ำ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที และล้างออกด้วยน้ำเย็น ทำสองครั้งต่อวันเพื่อผลที่เร็วยิ่งขึ้น หรืออีกวิธี ผสมน้ำแตงกวา สองช้อนโต๊ะ กับน้ำมะนาว ครึ่งช้อนโต๊ะ และผงขมิ้น ทาบริเวณที่ต้องการ ทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น ทำซ้ำ วันละครั้ง สี่ เปลือกส้ม แทนที่จะทิ้งเปลือกส้มหลังจากทานเสร็จ เอามาใช้ประโยชน์ต่อถ้าผิวไหม้แดด เปลือกส้มมีวิตามินซีมากกว่าเนื้อส้มเสียอีก วิตามินซีมีหน้าที่ต่อสู้กับความเสียที่เกิดขึ้น กับสารต้านอนุมูลอิสระจะทำให้ผิวของคุณเปล่งปลั่ง วิธีทำใช้เปลือกส้ม เมื่อปอกแล้วให้นำไปตากแดดให้แห้ง ฝนเปลือกจนเป็นเนื้อเนียน ให้ใส่ผงเปลือกส้ม หนึ่งช้อนโต๊ะ กับโยเกิร์ตธรรมชาติ สองช้อนโต๊ะ อาจจะเพิ่มน้ำผึ้งลงไปอีกเล็กน้อย ทาลงบริเวณที่คล้ำ และทิ้งไว้ให้แห้ง ใช้มือเปียกน้ำ ลูบออกจนหมดแล้ว จึงล้างออก ทำสองครั้งต่อสัปดาห์ ห้า มะเขือเทศ ช่วยในการฟอกเม็ดสีให้ผิวกระจ่าง ไลโคปินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในมะเขือเทศ ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด อีกทั้งช่วยลดความระคายเคืองแก่ผิวเมื่อสัมผัสแสง ยู วี ซึ่งเป็นสาเหตุหลักทำให้ที่ลับคล้ำ และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วอีกด้วย วิธีทำให้หั่นมะเขือเทศ แล้วนำมาถูวนเป็นวงกลม บริเวณผิวคล้ำ เป็นเวลา สองถึงสาม นาที และทิ้งน้ำมะเขือเทศ ที่ติดเหลือไว้อีก สิบ นาที หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำเย็น ทำซ้ำวันละครั้ง อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ